ราศีเมถุน การงานดี แต่ต้องรอบคอบ การเงินดี แต่มีรายจ่ายแฝง ความรักดีเสริมดวงด้านโชคลาภ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ ช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีเมถุนครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวน ชาวลัคนาราศีเมถุน พิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่าเมถุน งานเด่น เงินดี มีโชคลาภ ให้คุณรับความเป็นสิริมงคล ตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พยากรณ์วาสนา การงาน การเงิน ความรัก แล้วแถมอีกหนึ่งช่วงครับ เรื่องของดวงโชคลาภนะครับ ช่วงแรกเรามาดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ มีดาวพระพุธนะครับ เป็นดาวจุลตนุหรือว่าดาววาสนานะครับ ช่วงนี้ก็อยากกลับมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะครับ ชัดเจนนะ ลาภะลาภผล โชคลาภด้วยนะครับ เป็นตำแหน่งพิเศษที่เรียกว่าเป็นอุดมเกณฑ์นะครับ เฉพาะชาวลัคนาราศีเมถุนด้วยนะวาสนาโดยรวมยังเกี่ยวข้องกับโชคลาภ ยังมาถึงเรื่องของความสำเร็จด้วยนะครับ ลาภะในที่นี้ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานหมายถึงลาภผลจากการทำงาน หรือว่าความสำเร็จในการทำงานนั่นเองนะครับวาสนาโดยรวมถือว่าโดดเด่นนะครับ เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคนด้วย พันธุหมายถึงครอบครัว พันธุหมายถึงความมั่นคงเป็นหลักเป็นฐานหรือว่า เรื่องของงานใหญ่ๆโดดเด่นนะครับ อยู่อยู่ที่เรือนลาภะก็ชัดเจนนะ ใครที่ เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ช่วงนี้โดดเด่นครับวาสนา มีโอกาสขายง่ายขายคล่องครับ ใครเป็นนายหน้า ใครเป็นเซลล์ ช่วงนี้ก็ชัดเจนครับ เดี๋ยวเราไปขยายที่ดวงการงานนะครับ แต่วาสนาโดยรวมถือว่าโดดเด่นนะครับ แต่ทั้งนี้ครับยังมีดาว ดาวพระอังคารครับเป็นดาวจุลอรินะมาสถิตอยู่ที่เรือนตัวคุณเองครับ ก็แปลว่าด้วยความโดดเด่นด้วยความเด่นดังหรือวาสนาดีของคุณเป็นธรรมดาเรื่องของการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตปกติ อาจจะมีเรื่องของคน ไม่ชอบอยู่บ้างนะเรื่องของพยายามตั้งตัวเป็นคู่แข่งของคุณนะแต่คุณโดดเด่นครับไม่ต้องกังวลนะครับ และมีดาวพระศุกร์นะเป็นดาวเจริญปุตตะ ช่วงนี้ก็ยังสถิตอยู่ที่เรือนตัวคุณเองครับเป็นอุดมเกณฑ์ก็ชัดเจนนะใครที่ ทำงานแบบมีลูกน้องบริวารนะก็จะสามารถได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี และปุตตะยังหมายความรวมถึงเรื่องของบุตรด้วยนะครับ ใครปรารถนาเรื่องของการมีบุตร มีโอกาสสูงนะครับ ช่วงนี้ก็ถ้าเป็นคุณแล้วก็ต้องแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ ทางนี้ครับเรามาต่อที่ดวงการงานนะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนครับ เจ้าเรือนการงานนะครับ ดูที่ดาวพฤหัสบดีครับ เจ้าเรือนกัมมะ ช่วงนี้ยังครองตำแหน่งราชาโชคนะ แล้วก็เป็นสถิตอยู่ที่เรือนลาภะนะ ต้องบอกว่าวาสนาดีอยู่แล้วนะ เรื่องของการงาน ก็ยังดีโดดเด่นอีกครับงานมีความสำเร็จรออยู่แล้ว มีโชคความสำเร็จรออยู่แล้วผลตอบแทนจากการทำงานที่ดีแน่นอนนะครับผลมารอแล้วนะครับอยู่ที่เหตุนะเรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะทำงานที่เป็นสัมมาอาชีพเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วแน่นอนครับมีโอกาสสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับโดดเด่นที่สุดในสิบสองราศีเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยขออย่างเดียวนะครับเพราะว่าเป็นดาวพฤหัสบดีเนี่ยต้องเป็นงานที่สุจริตงานที่ถูกต้องนะครับงานที่ซิกแซกหรือเป็นกลุ่มที่คลุมเครืองานสีเทานี่ ไม่ไม่ดีแน่นอนนะครับต้องบอกว่าทุ่มเทให้เต็มที่นะครับทั้งนี้ครับดาว พระอังคารนะครับดาวจุลลาภะเรื่องของลาภผลหรือผลตอบแทนจากการทำงานนะมาสถิตอยู่ที่เรื่องการเงินด้วยนะครับชัดเจนนะว่ามีลาภผลรออยู่แล้วเป็นการเงินเป็นเรื่องของรายได้แน่นอนครับเพียงแต่ตำแหน่งของดาวพระอังคารนะเรียกว่านิดนะแปลว่าดาวมันเสื่อมกำลังแปลว่ามีลาภผลแน่นอนครับเป็นการเงินด้วยเพียงแต่ มักจะ ได้มาแล้วบางครั้งเป็นทุกขลาภหรือว่าได้มาแล้วเนี่ยมันมีการ เบี้ยบ้ายรายทางหรือว่าแบ่งสรรปันส่วนครับ แนะนำว่าถ้าคุณได้รับลาภผลตัวนี้มาเป็นเงินเนี่ย ทำให้ถูกกับดวงเลยนะครับแบ่งส่วนหนึ่งไว้บริจาคทำบุญครับหรือว่าแบ่งให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับ ทาง ทางรายได้ของลาภผลนั้นนะครับเบี้ยบ้ายรายทางไปครับคุณก็จะเก็บรักษาส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับ ทั้งนี้ครับมีดาวพระอาทิตย์พระอาทิตย์นะครับเป็นดาวจุลสหัชชะมาสถิตที่เรือนวินาศนะครับเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขก็คือดาวยังเข้มแข็งเพียงแต่อยู่ที่เรือนวินาศเนี่ยแปลว่าเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจากับเพื่อนร่วมงานใครทำมาค้าขายก็คือการเจรจาดีลงานการค้าการขายกับลูกค้านะครับก็ต้องใส่ใจให้มากขึ้นนะครับแม้จะมีเครดิตดีนะแต่มันมีอุปสรรคมาทดสอบแล้วบางครั้งก็สื่อสารกันด้วยความหวังดีแต่อาจจะไม่เข้าใจไม่ตรงกันนะครับขอให้คุณใส่ใจมากๆเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาหรือว่าการสื่อสาร การทำงานคนหมู่มากครับเอาใจใส่กันให้ดีนะจะได้ราบรื่นนะครับแต่ทั้งนี้ไม่ต้องกังวลครับมีดาวพระราหูเป็นดาวจุลสุภะเรื่องของ ความสำเร็จความก้าวหน้าแล้วก็การมีผู้อุปถัมภ์อยู่นะครับมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะด้วยเรื่องของลาภผลอีกเป็นเทวีโชคตำแหน่งพิเศษอีกนะครับการทำงานบริษัทองค์กรก็จะหมายถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายยัง support ยัง ให้ความช่วยเหลือนะครับเป็น backup เส้นสายให้กับคุณนะครับขออย่างเดียวนะพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะครับแล้วก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้นะครับอย่าเก่งคนเดียวครับและงานของคุณก็จะโดดเด่นราบรื่นแล้วก็ความก้าวหน้าเป็นของคุณแน่นอนนะครับใครทำมาค้าขายเจ้าของกิจการร้านค้า จะหมายถึงลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าประจำก็ยัง คงช่วยเหลือนะครับซื้อสินค้าและบริการของคุณ อย่างดีอยู่แล้วนะครับได้งานมาเป็นลาภผลก็เป็นรายได้ที่ดีสำหรับคุณเช่นเดียวกันนะครับ ต่อที่ดวงการเงินเลยนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ เจ้าเรือนการเงินคือดาวพระจันทร์นะครับสัปดาห์นี้มีการ ย้ายราศีสามครั้งนะครับโดยรวม โดยรวมก็คือวันที่ สิบห้า สิบหก นะครับ ก็ยังดีครับเรื่องของการเงินช่วงนี้อิงกับการงานอยู่นะครับถ้าขยันมากก็ได้มากนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ที่เรือนลาภะ ลาภผลเป็นตำแหน่งพิเศษแบบสาม สามตำแหน่งนะครับทั้งมหาจักรอุจจาวิราชแล้วก็เฉพาะคุณเนี่ยเรียกว่าเป็นตำแหน่งปฐมเกณฑ์ด้วยนะครับ เรื่องของการทำมาหาเงินของคุณเนี่ยจะโดดเด่นเป็นอย่างที่สุดนะครับวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ถ้าใครทำงานต้องบอกว่าหยุดงานไม่ได้เลยนะครับผลรอแล้วนะครับ ทุ่มเทให้เต็มที่ในการทำงานทำมาหารายได้ได้แน่นอนนะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคุณย้ายราศีมาสถิต อยู่ที่เรือนวินาศนะครับแต่เป็นตำแหน่งเข้มแข็งเป็นมหาอุดก็แปลว่า ถ้าเป็นเรื่องของการทำมาหารายได้น่ะ ได้ดี ต่อเนื่องนะครับจาก สิบเจ็ด สิบแปด เพียงแต่อาจจะมีส่วนรายจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายแฝงอยู่บ้างนะครับยังไงซะทำมาหาเงินช่วงนี้ก็ยังทำได้ดีนะครับแค่คุณพยายาม เตรียมการเรื่องของค่าใช้จ่ายแฝงแล้วก็ระมัดระวังของการควบคุมค่าใช้จ่ายไว้นะครับ ทั้งนี้ครับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยดูที่ดาวพระศุกร์ประกอบอีกครั้งนะครับดาวพระศุกร์ สัปดาห์นี้นะครับเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็ยังคงเข้มแข็งนะเพียงแต่มันมาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศเนี่ยก็แปลว่า โดยรวมเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมีอยู่นะครับแต่คุณก็ยังควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้นะครับมีรายจ่ายเกี่ยวกับการ การกินการใช้ดูแลความสุขของคนในครอบครัวแล้วก็ตัวคนเองครับโดยรวมถือว่ายังประคับประคองได้ควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้นะครับ ต่อที่ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีเมถุนครับ ดูที่ดาวพฤหัสบดีครับเจริญปัตตานีช่วงนี้ก็ยังครองตำแหน่งราชาโชคนะครับอยู่ที่เรือนลาภะ แล้วก็เป็นตำแหน่งพิเศษนะครับเฉพาะคุณเลยเรียกว่าอุดมเกณฑ์ครับเกณฑ์อุดมสมบูรณ์ ดาวเสริมดวงชัดเจนนะดวงชัดเจน โดดเด่นเรื่องของความรักนะครับใครที่มีครอบครัว มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ความรักโดยรวมนะครับถือว่าดีครับเป็นดวงที่ช่วยเหลือกันสนับสนุนกันเรื่องของการหาเงินการหารายได้แล้วก็ สนับสนุนเรื่องของดวงโชคลาภให้กับคุณด้วยนะครับส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับดูที่ดาวพระศุกร์อีกครั้งนะครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็ยังกุมลัคนาคนอยู่ครับ จะมีเสน่ห์ ต่อเพศตรงข้ามพิเศษแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับชัดเจนว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแล้วเนี่ย ส่งเสริมเรื่องของ ตัวคุณเองเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองครับการทำงานด้วยนะครับ แล้วมีโอกาสพบเจอถูกอกถูกใจกันคุยกันได้ครับมีเกณฑ์ที่เขาที่จะ มีเรื่องของความคิดความเห็นหรือว่า ความชอบไลฟ์สไตล์คล้ายกันกับคุณนะครับสามารถ คุยกันได้นะครับช่วงนี้เพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองคุณก็ยัง ดวงเปิดแล้วนะครับมีความเข้มแข็งแล้วก็เสริมดวงเรื่องของการทำมาหาหาเงินด้วยกันนะครับ ต่อที่ดวงโชคลาภนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนครับ มีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเรื่องของ โชคลาภที่รับจากตนเองแล้วก็การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับดาวพระศุกร์มาสถิตกลุ่มลัคนาคุณนะครับ เรือนตนุเป็นอุดมเกณฑ์ฉะนั้นช่วงนี้ครับเลขนำโชคเลขเสริมดวงคุณก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับเลขวันเกิดปีเกิดเลขอายุของคุณครับหรือเลขท้าย เลขสิบสามหลักของคุณนั่นแหละครับ หรือเลขสี่ครับ สรุปดวงโดยรวมนะครับของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ ต้องบอกว่าการงานเนี่ย ดีอยู่นะครับ เพียงแต่ต้องใส่ใจรอบคอบ แล้วก็พยายามทำงานเป็นทีมครับ หรือว่าทำมาค้าขายก็เข้าหา ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำไว้ก่อนนะครับ การเงินโดยรวมถือว่าดีนะครับ แต่เพียงแต่มีรายจ่ายแฝงอยู่บ้าง ยังไงก็ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ได้ให้ดีนะครับ ความรัก ดีมากครับ เสริมดวงกัน เรื่องของการทำงานหาเงินแล้วก็ชัดเจนเรื่องของโชคลาภให้กันและกันนะครับ ท้ายนี้ครับผมก็ขอเชิญชวน ชาวลัคนาราศีเมถุน พิมพ์คอมเมนต์นะครับ เมถุน งานเด่นเงินดี มีโชคลาภ ขอให้คุณมีการงานที่ดี มีการเงินที่ดี มีโชคลาภตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ